คำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่พระธรรมกาลเทียบทที่หเพื่อเสรีภาพนั่นเองพระคริสต์จึงได้ทรงให้เราเป็นไทยเพราะฉะนั้นจงตั้งมั่นและอย่าเข้าเทียมแอกของการเป็นทาสอีกเลยเสรีภาพของคริสเตียนนี่แน่ข้าพเจ้าเปาโลขอบอกท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านยอมเข้าสุนัต พระคริสต์จะไม่ทรงเป็นประโยชน์อะไรให้แก่ท่านเลยข้าพเจ้าขอย้ำให้ทุกคนที่ยอมเข้าสุนัตทราบอีกว่าเขาถูกผูกมัดให้ประพฤติตามธรรมบัญญัติทั้งสิน้นท่านทั้งหลายที่ปราถนาจะถูกชำระให้ชอบธรรมโดยธรรมบัญญัติก็ถูกกัดขาดจากพระคริสต์และหล่นจากพระคุณไปเสียแล้วเพราะว่าโดยพระวิญ,ญญาณและความเชื่อ เราก็รอคอยความชอบธรรมที่เราหวังว่าจะได้รับเพราะว่าในพระเยซูคริสต์นั้นการเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตไม่เกิดประโยชน์อันใดแต่ความเชื่อซึ่งแสดงออกเป็นการกระทำด้วยความรักนั้นสำคัญท่านกำลังก้าวหน้าไปด้วยดีอยู่แล้วใครเล่ายับยั้งท่านไม่ให้เชื่อฟังความจริงการชักชวนอย่างนั้น ไม่ได้มาจากพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านทั้งหลายเชื้อเพียงเล็กน้อยย่อมทำให้แป้งดิบฟูขึ้นได้ทั้งก้อนข้าพเจ้ามีความมั่นใจในตัวท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าท่านจะไม่มีความคิดอย่างอื่นแต่ผู้ที่มารบกวนท่านนั้นจะเป็นใครก็ตามจะต้องได้รับโทษพี่น้องทั้งหลายถ้าข้าพเจ้ายัางเทศนาให้เข้าสุนัต เหตุใดข้าพเจ้ายังคงถูกคมเหงอยู่กางเขนก็ไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไปข้าพเจ้าอยากให้คนเหล่านั้นที่ลบกวนท่านตอนตนเองเสียด้วยพี่น้องทั้งหลายเพราะว่าท่านถูกเรียกให้มีเสรีภาพขอแต่เพียงอย่าถือโอกาสใช้เสรีภาพเพื่อทำตามเนื้อหนังแต่จงรับใช้กันและกันด้วยความรักเถิด เพราะว่าธรรมะบัญญัติทั้งสิ้นนั้นสรุปได้เป็นคำเดียวคือว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแต่ถ้าท่านกัดและกินเนื้อกันและกันจงระวังให้ดีท่านจะย่อยยับไปด้วยกันผลของพระวิญญาณและการงานของเนื้อหนังแต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าทรงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ แล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนังเพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังขัดแย้งพระวิญญาณและพระวิญญาณก็ขัดแย้งเนื้อหนังเพราะทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันดังนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่สามารถทำสิ่งที่ท่านปรารถนาจะทำแต่ถ้าท่านทั้งหลายได้รับการทรงนำโดยพระวิญญาณท่านก็ไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ การงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัดคือการร่วงประเวณีการโสโครกการเสเพลการนับถือรูปเคารพการถือวิทยาคมการเป็นศัตรูกันการวิวาทกันการริษยากันการฉุนเฉียวกันการไฝ่สูงการทุ่มเทียงกันการแตกกกันการอิจฉากันการเมาเหล้า การเล่นเป็นพานเกเลและการอื่นๆในทํานองนี้ซึ่งข้าพเจ้าเคยเตือนพวกท่านมาก่อนว่าคนที่ประพฤติเช่นนั้นจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าส่วนผลของพระวิญญาณน,นั้นคือความรักความยินดีสันติสุขความอดทนความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ความสุสามสภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตนเรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมะบัญญัติห้ามไว้เลยผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ได้ตรึงเนื้อหนังไว้ที่กังเขนพร้อมกับราคะและตันหาแล้วถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วยเล่าอย่าอวดตัวอย่ายั่วโทสะกันและอย่าอิจฉากันเลย